ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีน้องนางคนหนึ่งหน้าตาสะสวยมาก นางชื่อว่าว่าดี อยู่กับแม่สองคนพ่อได้ตายเสียจาก ชื่อเสียงของน้องดังไกลระดับตำบล ได้ยินถึงหูเจ้าแทน เจ้าแทนเป็นหนุ่มรูปหล่อ หน้าตาดี เอาการเอางาน แต่เสียที่เจ้าแทนนี้เป็นคนตาบอด แต่เป็นคนหูไว ระวังไม่มีใครรู้ว่าเธอตาบอด วันหนึ่งเจ้าแทนได้ยินชื่อเสียงของน้อง ได้ยินว่าน้องคนนี้เป็นคนพูดเพราะ วาจาดีมารยาทดี
Wow.
เชื่อฟังพ่อแม่ เจ้าแทนเลยชวนไอ้ที่ก่ำมา ตกลงปรงใจวันนั้นเจ้าแทนเดินทางมาช่วงเย็น กลางวันก็ทำงาน ช่วงเย็นก็มาจีบสาว มาถึงก็มาเจอสองสามหนุ่มอยู่บนบ้าน ก็เลยพากันไปจีบ คุยกันเล่น ประสาหนุ่มสาว เพราะว่าน้องคุยเพราะให้ความสำคัญกับทุกคน ก็เดินทางมาแทบทุกวันเจ้าแทนติดเสียงน้องเสียแล้ว วันหนึ่งได้ยินแม่ของน้องว่า ให้เลือก ไม่ใช่ว่าเลือกแต่ความรูปหล่อ ต้องเอาคนที่ทำงานทำการดีด้วย น้องก็บอกว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าเขาเป็นคนขยันทำงานทำการ จับที่มือเขาสิลูก มือเขาหยาบๆ เจ้าแทนได้ยินแบบนั้นก็เลยกินข้าว ไม่ล้างมือ โดยการกินข้าวเหนียว ซ้อมมาทุกวัน วันนั้น หนุ่มๆก็บอกว่าให้น้องนี่เลือกซะ เขาให้เกียรติในการตัดสินใจของน้อง น้องก็เลยขอจับมือ สุดท้ายเจ้าแทนก็ผ่านในการทดสอบ เจ้าแทนก็เลยมาทำงาน เพราะน้องทำงานเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ก็เลยอยู่กันไปอยู่กันมาน้องก็สังเกตเห็นว่าเจ้าแทนนี้เป็นคนตาบอด โดยการทดสอบของแม่ยายและทดสอบของน้องขุดบ่อ ขึ้นลงขึ้นลง เพราะว่าบันไดที่ไปขุดบ่อมันเกินขึ้นมาสองสามขั้นบันได เจ้าแทนก็เดินเกินขึ้นไปก็บอกว่าไปดูควาย เจ้าแทนบอกอย่างนี้ แล้วสุดท้ายก็ได้ก็โดนเอามาปล่อย โดยวางแผนให้น้องวดีไปขายข้าว โดยการที่แม่ยายเป็นคนพาคิด สมมติว่าน้องวดีไปขายข้าวกับสามี ก็ไม่พูดจากันตอนขาไปนะ กลับมาถึงให้พูด เพราะว่าเป็นประเพณีของครอบครัวเขา แม่ยายก็เอาหนามใส่ เอาแกลบแล้วก็หนามวาง แล้วก็ลูกน้ำเต้าบนหัวเรือ เวลาลมพัดก็ดังเหมือนคนร้องไห้ ดังวู้วู้ แล้วคว้าไปก็ไปโดนหนาม ไม่ต้องร้องหรอกเขาบอกเดี๋ยวพี่เขาพากลับบ้าน เขาล่องเรือไปถึงท่าน้ำแห่งหนึ่ง โดยมีคนอยู่ฝั่งหนึ่งร้องตะโกนใส่ เอ้ยไปไหนเว้ย ทำไมพูดคนเดียว ข้ามากับเมียข้าเว้ย เมียที่ไหนมีแต่ลูกน้ำเต้าแล้วก็หนาม แล้วก็หันหัวเรือเข้าฝั่ง เจ้าชายเป็นคนขาติด อ๋อ ทั้งสองโดนเอามาปล่อย เจ้าชายก็เป็นภาระของครอบครัวเขาเลยมาปล่อยท่าน้ำไว้ที่ท่าน้ำเผื่อน้ำขึ้นน้ำจะท่วม แล้วสุดท้ายทั้งสองก็เดินทางไปด้วยกัน โดยการเจ้าชัยขี่หลังเจ้าแทนเดินทางไปตามป่าตามเขาตามทุ่งตามนาแล้วก็ไปเจอเต่าเอาไหมเต่า เจ้าชัยถามเจ้าแทนเจ้าแทนว่าหลังข้านี่ไปเจอเชือกข่าวเอาไหมเชือกข่าวเอาใส่หลังข้านี่เจ้าแทนบอกเจอคราดชาวนาเอาไหมคราดเอาใส่หลังข้านี่
Wow.
เจ้าแทนบอก สุดท้ายไปเจอวัดร้าง เอากรองไหมถ้าเอากรองก็เอาค้อนด้วยเอาใส่หลังข้ามา เดินทางไปไปเจอบ่อน้ำห้วยห้วยหนองคลองบึงก็อาบแวะแล้วก็กินผลหมากรากไม้ตามป่าตามเขาประทังชีวิตไปเรื่อยๆจนไปจนไปเจอเมืองร้างแห่งหนึ่งก็ได้ยินเขาบอกว่า เมืองยักษ์นะไม่ต้องไปนะเดี๋ยวยักษ์จับกินไม่มีใครอยู่ที่นั่นนะ แต่ทั้งสองเป็นทางผ่านก็ต้องเข้าไป แล้วไปเจอวังแล้วยักษ์ก็อยู่ตรงวังด้วย ทั้งสองก็เข้าเพราะว่ายักษ์ไม่อยู่ทั้งสองก็เข้าประตูเข้าห้องใส่กรอนแล้วก็เอาสัมภาระที่เอามาด้วยเข้าไปด้วยดึกๆเสียงยักษ์เดินมาอย่างกับแผ่นดินไหว เจ้ายักษ์มาดึงประตูประตูปิดเจ้ายักษ์ก็โกนว่า ใครอยู่ข้างในเจ้าชายเป็นคนขี้คุย ก็ตะโกนออกมาว่าใครอยู่ข้างใน เจ้ายักษ์บอกใครใครมาพูดตามกู เจ้ายักษ์ว่า เจ้าแทนก็บอกว่าใครมาพูดตามกู เจ้ายักษ์ก็ตะโกนไปว่าข้ายักษ์เว้ย เจ้าชายก็บอกว่าข้ายักษ์เว้ยเจ้าชายนั้นเป็นคนขี้คุยถ้ายักษ์มึงมีอะไรพิสูจน์มาให้กูรู้แต่เจ้ายักษ์บอกมึงเอามาก่อนมึงจะพิสูจน์อะไร พิสูจน์เส้นผมเจ้ายักษ์ก็เคลี้ยงเส้นผมออกมาเจ้าชายก็เคลี้ยงข่าวออกไปโอ้ยักษ์บอก
Wow.
เส้นผมมันโอ้ยาวยาวแล้วก็ใหญ่ด้วย เจ้ายักษ์ก็เคลี้ยงเอาเข้ามาเจ้าชายก็เคลี้ยงเต่าออกไปป๊าดทีโท ยักษ์บอก แล้วสุดท้ายเจ้ายักษ์บอกว่านี่หวีข้าเคลี้ยงหวีเข้าไปโอ้เป็นศอกเจ้าชายกับเจ้าแทนคุยกัน เจ้าชายก็โยนคราดออกไปครึม โอ้ยักษ์บอกใหญ่โตมโหฬารแล้วทีนี้มาตดแข่งกันเว้ยของมึงใหญ่ทั้งหมดมาตดดู มึงตดก่อน เจ้าชายตะโกน ยักษ์ก็ตดปึ่ง เจ้าแทนก็บอกว่าฟังเสียงตดกูตีกองเพลที่เอามาจากวัด ตึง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 คนก่อนโอ้อย่ากินข้าเลยอย่ากินข้าเลย ข้ายกให้ทั้งหมดเลยข้าวของเงินทองเอาไปเลยนะ ข้าไปแล้วข้าไม่อยู่แล้วเออเจ้ายักษ์ก็ไปแล้ววิ่งเสียงดังตึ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 งเหมือนแผ่นดินจะไหวป่าไม้ต้นไม้อะไรหักโค่น แล้วทีนี้เจ้าชายก็บอกเจ้าแทนขึ้นไปดูสมบัติมัน ขึ้นไปดูก็นี่ เงินเออเอาโยนลงมานี่ทองเอาไหมเอาเอาโยนลงมา กำไรเงินเออเอาลงมานี่กำไรทองเออเอาลงมา เจ้าชายอยู่ข้างล่างเขาเจ้าแทนอยู่ข้างบน แล้วเจ้าแทนก็ไปกำคองูเห่า แล้วก็เป่าตาตัวเอง แล้วเจ้าแทนตกใจก็ใส่เจ้าชาย เจ้าชายก็กระโดดขาฉีก เจ้าแทนโดนงูเป่าก็ตาดีขึ้น ทั้งสองก็เป็นคนเหมือนปกติทั่วไป แล้วเจ้าเมืองได้ยินข่าวว่ายักษ์หนีก็พากันอพยพราษฎร และครอบครัวกลับมาเมืองตัวเอง แล้วมาเจอสองหนุ่มก็อภิเษกสมรสให้ราชธิดากับเจ้าแทน เป็นผู้ครองเมือง
Wow.
เจ้าชายเป็นอมาตย์ทั้งสองครองราชย์ด้วยกันอย่างผาสุกนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าชีวิตทุกคนมันกลับพลิกผันได้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วแน่นอน คิดบวกจากตาบอดก็เป็นตาดี จากขาติดก็เป็นขาดี ที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เสมอ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ